ใช้ไฟกลางใส่น้ำ น้ำเดือดเอาเส้นลง คน ใช้เป็นไฟอ่อนกว่าไฟกลาง สิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้ใช้ได้แล้วเนาะ ปิดไฟ จากนั้นเราจะเอาเส้นไปแช่น้ำเย็นประมาณ สองนาที แล้วสะเด็ดน้ำ ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง ใส่น้ำมัน ใส่พริกกระเทียมที่เราปั่นรวมกันไว้ ผัด สามนาที ใส่เนื้อ ผัดคลุกให้เข้ากันแล้วปิดฝา ปิดฝามาได้ สามนาทีนะครับ พอเนื้อเปลี่ยนสี ใส่น้ำมันหอย ซอสถั่วเหลือง น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำพริกเผา ผัดคลุกให้เข้ากัน ปิดฝา ห้านาทีนะครับ เนื้อสุก ใส่ใบโหระพา ผัดคลุกให้เข้ากัน ปิดไฟได้เลยครับ เรียบร้อย เอาเนื้อผัดน้ำพริกเผา มาคลุกกับเส้นสปาเกตตี้ที่เราสะเด็ดน้ำไว้ คลุกไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ หอมกลิ่นใบโหระพา หอมกลิ่นน้ำพริกเผา รสชาติก็จะเป็นเผ็ด หวานนิดๆ เค็ม กลมกล่อม อร่อยมากๆเลยครับ ลองทำดูนะครับ
คอร์สข้าวเนื้ออบ คุณจะได้เรียนทำข้าวเนื้ออบ ข้าวเนื้ออบ สิบกิโล ข้าวเนื้อแดง ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ทอด สลัดแขก พิเศษของแถม ข้าวซอยเนื้อ ข้าวซอยไก่ ก๋วยเตี๋ยวแกง ราคาเต็มของคอร์สนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท